ทำครัวปูนก็อาจจะหนีไม่พ้นปัญหาปลวกและเชื้อรา ทำไมถึงเป็นอย่างนั้น ครัวปูนเนี่ยก็ถือว่าเป็นตัวเลือกที่ดีสำหรับการทำครัวนะครับ เพราะว่าแข็งแรงแล้วก็ราคาถูก
ซึ่งโครงการหมู่บ้านเนี่ยก็มักจะแถมครัวปูนให้ลูกค้าด้วย แต่ครัวปูนที่แถมมาหรือว่าก่อเองส่วนใหญ่เนี่ยมักจะไม่มีหน้าบานหรือลิ้นชักแบบสำเร็จรูปที่สามารถจัดใส่ได้ทำให้หลายๆคนเนี่ยต้องไปสั่งทำงาน built-in ซึ่งกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยวัสดุจะเป็นไม้ทำให้หนีไม่พ้นเรื่องปลวกและเชื้อราครับ
นี่คือตัวอย่างครัวของลูกค้าเราครับ ถึงแม้ว่าจะเป็นครัวปูนก็จริง แต่ก็ต้องทุบทำใหม่เพราะว่าปลวกเนี่ยกินวงกบและโครงไม้ด้านในทำให้เกิดความเสียหาย แล้วก็มีปัญหาเรื่องเชื้อราด้วยครับ ซึ่งถ้าคุณชอบสไตล์ปูนเปลือยและไม่ต้องการฟังก์ชันจัดใส่มาก ครัวปูนก็ตอบโจทย์เลยครับ
แต่ว่าถ้าคุณต้องการที่จะใส่หน้าบานหรือลิ้นชักเพิ่ม ทางบริษัทเราก็มีวัสดุซีเมนต์บอร์ดกันน้ำกันปลวก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งสามารถนำมาทำวงกบและตู้ใต้ครัวปูนของคุณได้ ทำให้ครัวปูนของคุณมีความสวยงาม ปลอดภัยจากปลวกและเชื้อรา และใช้งานได้จริงในระยะยาวครับ